สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ มื้อนี้แม่นุชไปในเมืองมาจ้า ไปในเมืองแล้วก็เลยแวะไปร้านอัน Asian Street เนาะร้านที่เป็นอันเจ้าของเป็นคนไทยก็ได้ของกินมาเดี๋ยวมื้อนี้แม่นุชจะมาเปิดถุงให้เบิ่งจ้าว่าแม่นุชได้อีหยังมาแน่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้า มาที่นี่แม่นุชก็พร้อมแล้วที่จะเปิดถุงที่ไปร้าน Asian Shop ให้เบิ่งเนาะว่าแม่นุชได้อีหยังแน่ นี่ ข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวเขียวงู เขียวงูอยู่บ่บ่ฮู้ แต่เขาบอกแค่เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียว2กิโลจ้ะ2กิโลกรัมราคา241บาท50สตางค์เนาะข้าวเหนียวถุงนี้ ข้าวเหนียวได้อีหยังอีก นี่ได้เห็ดมานำจ้ะ เห็ดอีหยังก็บ่ฮู้เด้อบัดนี้เห็ดอยู่ไสล่ะราคาเห็ด เห็ด Japanese mushroom Japanese mushroom 200 กรัม เห็ดญี่ปุ่น200กรัม 49 โครนจ้า แพ็คนี้171บาทเนาะ เห็ดญี่ปุ่นเพิ่นว่า เห็ดญี่ปุ่น ผักไทย ได้ผักหวานมานำจ้ะ ได้ฮอดผักหวาน ผักหวานอยู่ไสล่ะราคาผักหวาน ผักหวานเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะภาษาอังกฤษ ผักหวาน ภาษาอังกฤษเอิ้นว่าผักหวาน <laughs> ผักหวานจ้ะ อยู่ไสล่ะ อ๋อ นี่เด้ผักหวาน 200 กรัม ผักหวาน 200 กรัม ราคา 45 โครน 157 บาท 50 สตางค์จ้ะ ผักหวานเนาะ ต่อมาก็จะเป็นผักอีตู้ หรือว่าใบแมงลักนะคะ อยู่ไสล่ะ ใบแมงลักลักลักหาบ่เห็น ใบแมงลัก 80 กรัม 25 โคน 87 บาท 50 สตางค์จ้ะ ใบแมงลักอันนี้ผ่านไป อันนี้คือ ใบโหระพานะคะ ใบโหระพา <laughs> มันก็ว่าตลกว่าซันเดอร์ยังมั่นใส่เด้ใบโหระพา 25 โคน 80 กรัมจาก 87 บาท 50 สตางค์ผ่านไปนะคะ ได้ฮอด ถั่วพลูถั่วพลูก็ได้เด้บัดนี้ถั่วพลูถั่วพลูอยู่ไสบัดนี้ ถั่วพลูอยู่ไสล่ะราคาถั่วพลู ถั่วพลู80 กรัม แม่นุชหาราคาถั่วพูบ่เห็นน่ะ อันนี้เอาไว้ซะก่อนเนาะ ถั่วพูผ่านไป เดี๋ยวจั่งหา ได้แครกเกอร์จ้ะ อันเขาเอิ้นอีหยังดอก อันไรซ์แครกเกอร์แหม ข้าวเกรียบอีหยังของไทยบ้านเฮานั่นจ้ะ มาให้สองสาวเนาะ อันนี้ราคาเท่าใดล่ะ 32 โครน 112 บาทจ้ะ อันนี้เนาะ ผ่านไป น้ำมันหอย น้ำมันหอย ซอสหอยนางรม อยู่ไสล่ะ หาบ่เห็น เอาไว้ซะก่อน ได้เฮบูบอยมานำจ้ะ น้ำหวานเฮบูบอยเนาะ 49 โครน 171 บาท 50 สตางค์จ้ะ เฮบูบอยอันนี้เนาะ แล้วก็จะมีแบมบูช็อต หน่อไม้จ้า หน่อไม้ 400 กรัม 49 โครน 171 บาท 50 สตางค์จ้ะ หน่อไม้ห่อนี้เนาะ มีหน่อไม้ แล้วก็จะมี ได้มาหลายแนวอยู่ได้มื้อนี้นั่น ถุงก็คือเก่าจ้ะ ถ้าซื้อของบ่เอาถุงไป ถุงก็ราคา 2 โครน 7 บาทเนาะจ้ะ กระชาย กระชาย ราคาอยู่ไสล่ะกระชายนี่ โอ้ย บ่ได้เตรียมตัวจ้ะมื้อนี้ ขอโทษขออภัย กระชาย โอ้ย แม่นุชหาบ่เห็น นี่เด้ กระชาย 80 กรัม 22 โครน 77 บาทจ้ะ กระชาย แล้วก็ถั่วพลู ถั่วพลู ถั่วพลู คือหาบ่เห็น ถั่วพลูเขาก็ขึ้นว่าอันมัน เขาเขียนไว้แค่ว่าเป็นผัก Grønnsaker ว่าซั่น ภาษานอร์เวย์เนาะ อันบ่ได้บอกว่าถั่วพลู บอกว่าเป็นผักชนิดหนึ่ง 25 โครนจ้ะ 87 บาท 50 สตางค์เนาะ มีมะเขือ มะเขือ มะเขือค่ะ มะเขือ มะเขือนะคะ มะเขือราคา 39 โครนจ้ะ 200 กรัม 39 โครน 136 บาท 50 สตางค์ มีสี่หน่วยจ้ะ มะเขือ มะเขือสี่หน่วย โอ้ ราคา 136 บาท 50 สตางค์ โอ้ย กินก้านมันบ่เอาออก ให้กินฮอดก้านมันพุ้นได้นี่นะ ได้อันนี้มานำ ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก <laughs> ได้ขี้เหล็กมานำจ้ะ ขี้เหล็กบอลเล็ตว่าซั่น <laughs> ขี้เหล็กอันบอลเล็ต อันภาษานอร์เวย์ว่าก้อนกลมๆ ประมาณนั้นนะจ้ะ ขี้เหล็ก 200 กรัม 49 โครน 171 บาท 50 สตางค์จ้ะ น้ำมันหอยอยู่ไสล่ะ ราคาน้ำมันหอยคือบ่เห็น อ๋อ นี่เด้แม่ครัว oyster sauce ซอสหอยนางรม 600 มิลลิลิตร ขวดนี่ราคา 45 โครน 157 บาท 50 สตางค์จ้ะแม่นุชก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะที่ไปมื้อนี้ ตั้งใจจะไปร้าน S&M Special Collection อัน Simona Rocha x S&M พาดขายออนไลน์ อ่านอยู่จ้ะแต่ว่าอ่านบ่ละเอียดอ่านแค่ว่าเขาขายมื้อนี้เขาเปิดขายมื้อนี้แต่แม่นุชก็บ่ได้อ่านให้มันละเอียดว่าเขาขายแค่ในออนไลน์ก็เลยแม่นุชว่าไปไหนๆก็ไปแล้วก็เลยอะนะแวะไปซื้อพอดีน้ำมันหอยจะเบิดละแม่นุชก็เลยอันความตั้งใจจริงก็มีแค่อย่างเดียวนั่นแหละน้ำมันหอยแต่ว่าก็ได้ผักได้หญ้าได้ขนมไทยๆมาให้สองสาวกินนำเนาะจ้ะได้มะเขือ มะเขือ4หน่วยโอ้ยมึงแน่พี่น้องเอ้ยแพงคักแพงโพดแพงเหลือมะเขือ4หน่วย136โคนเอ้ย136บาท50สตางค์39โคนอันนี้ product มาจากประเทศใดล่ะนี่บ่มีบอก ปกติละเขาอ๋อมาจากเวียดนามจ้ะเห็นบ่อันนี้มาจากเวียดนามเด้บ่แม่นของไทยเด้นี่นะถั่วพลูมาจากกัมพูชาจ้ะกระชายมาจากไทยอยู่ขี้เหล็กขี้เหล็กขี้เหล็กมาจากไสล่ะบัดนี้ขี้เหล็กไทยแลนด์นะจ๊ะ <laughs> เห็ดญี่ปุ่นมันควรจะมาจากญี่ปุ่นบ่เห็ด Japanese mushroom best from Thailand นะคะ เห็ดญี่ปุ่นแต่ว่ามาจากไทยจ้ะเพาะอยู่ไทยเนาะหน่อไม้มันมาจากไทยอยู่แล้วล่ะเนาะหน่อไม้เออหน่อไม้มาจากไทยบ้านเฮาจ้า อันนี้ก็เป็นของไทยบ้านเฮาล่ะนี่เนาะแครกเกอร์มาจากไทย ไทยปันปันแครกเกอร์ใบโหระพาก็มาจากไทยจ้า ผักอีตู้ผักอีตู้ใบแมงลักก็มาจากไทยเนาะ ผักหวานนะคะ ผักหวานก็มาจากไทยจ้ะเนาะ สินค้าบางตัวมาจากเวียดนาม สินค้าบางตัวมาจากไทยแลนด์ข้าวเหนียว2 กิโล จะเอาอันจะนึ่งข้าวเหนียวกับไก่ย่างให้สองสาวกินเนาะข้าวเหนียว2 กิโลนี่241 บาท 50 สตางค์จ้ะได้เฮวูบลอยได้อันน้ำมันหอยแต่จริงๆน้ำมันหอยน่ะแม่นุชตั้งใจว่า จะซื้อเป็นแกลลอน แต่ว่าเขาบ่มีเขามีแต่ขายเป็นขวดถ้าซื้อยกแกลลอนแล้วมันจะถูกกว่าแล้วก็อันกินได้โดนกว่าประมาณนี้เนาะอันจะได้บ่ต้องไปซื้อบ่อยๆ ประมาณจั่งซี้โอเคจ้าแม่นุชก็ได้มาอันได้ของมาประมาณนี้ล่ะเนาะจ้าเนาะนะคะแม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันช่องคุณแม่ขาชาแนลนะจ้าแวะเข้ามาแนะนำติชมเสียงดังไปเบาไป อยากให้แม่นุชเฮ็ดอีหยังเฮ็ดคลิปอีหยังแนะนำแม่นุชมาได้นะคะ แนะนำติชมแม่นุชจะได้ปรับปรุงโตเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่นุชถ่ายให้เบิ่งว่าแม่นุชได้อีหยังสรุปคร่าวๆให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะนะจ๊ะก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแม่นุชสิกลับไปหาทุกทุกบ้านนั่นล่ะจ้ะมื้อนี้แม่นุชก็ล่ำลาไปนะคะ บายค่ะ บาย